สวัสดีครับ JT ฟาร์มครับผม ก็เช้านี้เช้าวันที่ ยี่สิบ มีนาคมครับผม ตอนเช้าๆนี้เราก็ปล่อยลูกนกกระจอกเทศออกมาให้วิ่งเล่นกันนะครับนี่ ออกมาแล้วครับโอ้โหแต่ละ แต่ละตัวยังไก่เด็กแว้นเลยครับ โอ้โหครับดูสิครับผม เด็กๆที่ฟาร์มเรา สวยสมบูรณ์สมบูรณ์แข็งแรงครับผมนี่ครับตอนเช้าเราปล่อยออกมาเขาก็จะ กินน้ำบ้างกินดินบ้างครับตามภาษาเด็กน้อยนะครับผมเวลาปล่อยออกมาก็จะ หาจิกนู่นจิกนี่นะครับผมเพราะว่าตอนเช้าน่าจะหิวครับผมแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ให้อาหารนะครับผม นี่ครับก็ ให้กิน วิตามินครับผม เป็นน้ำยาวิตามินก็ไว้ ลดความเครียดลดอากาศหนาวให้กับเด็กๆน้อยนะครับผม ก็นี่ครับ อันนั้นก็จะเป็นห้องนอนของเขาก็โบเซเซ โดนชน โอ้ยเด็กน้อยเอ้ยดู อือหือดูครับดูดูดูโอ้โห ดูครับดูครับดูความเหี่ยวของเขาครับผม แข็งแรงมากแต่ละตัวโอ้โหวิ่งแบบกระตึ๊ดกระตึ๊ดเลยอืม นี่ครับผม ตอนนี้เรายังไม่ได้ให้อาหารนะครับเราก็แค่ปล่อยตอนเช้าออกมาให้วิ่งก่อนนะครับผมไม่รู้ว่าออกมาหมดหรือยังครับผม นี่ครับห้องนี้เป็นห้องอ่า ห้องนอนสำหรับเด็กน้อยนะครับผมที่ฟาร์มเราจะทำลักษณะนี้นะครับก็ เพื่อนๆสมาชิก ท่านใดที่สนใจ การเลี้ยงนกกระจอกเทศก็สามารถลอกเลียนแบบได้นะครับใช้อุปกรณ์ง่ายๆครับมีผ้าอ่า ผ้าไวนิลที่ใช้แล้วครับผมแล้วก็เก็บมาครับผมก็มาทำเป็นอ่า ตรงนี้ก็ใช้แค่สองเมตรคูณสองเมตรครับผมเอ้ยไม่ใช่เอ้ยใช่สองเมตรครับผม เป็นเต็นท์เก่าครับผมเต็นท์สองเมตรคูณสองเมตรเราก็มาทำง่ายๆครับผมกลางคืนเราก็จะมีหลอดกกลักษณะนี้ครับไว้ให้เด็กๆนอนครับผม น่าจะตื่นออกมากันหมดแล้วครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นสองหลอดครับผมที่เรา เปิดไว้ให้เด็กๆแล้วทีนี้เราก็จะปิดหลอดนะครับผมก็ตรงนี้เวลาน้องๆกินอิ่มถ้า น้องๆรู้สึกว่าหนาวน้องๆก็จะเข้าไปนอนอยู่ที่ใน ในห้องนะครับผมในห้องที่เราจัดเตรียมไว้เพราะว่าเขาก็จะเที่ยวเข้าเที่ยวออกครับผมนี่ครับ ดูเด็กๆของเราครับผม <coughs> สวยสมบูรณ์แข็งแรงทุกตัวเลยครับผมในการวิ่งตอนเช้าโห กินอะไรนะลูกฮะ ก้อนเบลอเลย กินดินเหรอ เห็นแต่เมื่อกี้ครับกรึบไปเมื่อกี้โอ้ ตัวใหญ่กิน กินดินครับผมก็หิวเนาะ พ่อยังไม่ได้หาอาหารให้เลยนี่ครับผม ดูความสมบูรณ์แข็งแรงของนกกระจอกเทศที่เกทีฟาร์มเรานะครับผม ชุดนี้ก็ประมาณสิบเจ็ดวันแล้วนะครับผม สิบเจ็ดสิบแปดวันแล้วก็ ต้นเดือนมีนาเราก็สามารถส่งได้เลยนะครับผมต้นเดือนมีนาอันนี้จะเป็นไซส์พ่อแม่พันธุ์ครับผมพ่อพันธุ์ชบาครับผมเมื่อเช้าก็เพิ่งผสมพันธุ์กันเสร็จเมื่อกี้ทีนี้เขาก็จะเดิน อ่าออกกำลังกายครับพอพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับผม อันนี้ก็จะเป็นตู้ฟักไข่ของเจทีฟาร์มเราครับผม อ่า <laughs> ไม่ไม่ห่วงวิชาครับก็ประมาณนี้ครับผมนี่นี่ครับนี่ ติดแอร์นะครับทำไมราคานกกระจอกเทศถึงแพงก็ก็ดูสิครับผมเปิดแอร์ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับผม ก็คือเราก็จะเอาไว้ประมาณนี้เครื่องก็จะทำงานไปเรื่อยๆครับผม ก็เสียบไว้เลย นี่ครับอันนี้ก็จะเป็น ลูกนกที่เกิดจากฟาร์มเรานะครับผมก็จะมีไว้จำหน่ายให้ลูกค้าเพื่อนๆสมาชิก ที่สนใจการเกษตรในการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะครับผมนกกระจอกเทศครับสัตว์เศรษฐกิจที่กำลังใหม่กำลังมาแรงนะครับผม ท่านใดสนใจ สายพันธุ์ลูกพ่อชบาลูกพ่อแดงลูกพ่อฟินลิปไบอันก็ สามารถโทรติดต่อสอบถามเข้ามาได้แล้วครับผมเราก็จะสลับสายพันธุ์ให้เลยนะครับผมก็จะมีคอแดงกับคอน้ำเงินผสมไปเลยนะครับผมก็ ทางเราก็จะเลี้ยงอยู่ประมาณสองสายพันธุ์ครับผมก็คือคอแดงกับคอน้ำเงินนะครับไม่มีคอดำนะครับผมที่ฟาร์มเราจะไม่มีคอดำครับผม ก็เพราะแม่พันธุ์คอดำเราไม่ไม่เก็บไว้เราก็จะเอาแต่สายพันธุ์คอแดงกับคอน้ำเงินครับเป็นสายพันธุ์เนื้อครับผม ให้ไข่น้อยแต่ตัวใหญ่ครับดุครับผม <laughs> ก็ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูนะครับก็คำว่าดุไม่ดุนะครับผม นี่ครับโอ้โหดูดูความแข็งแรงครับโอ้โหวิ่งกันแบบ ระนาวเลยครับผมวิ่งกันแบบเจียวจ้าวเลยครับผมก็ชุดนี้ก็นกสวยครับผมออกมาโอ้โห อย่างเนียบแหละครับผมตอนนี้เราก็ มีประมาณเกือบ เกือบสี่สิบตัวนะครับก็สามารถแบ่งให้อ่าเพื่อนๆแบ่งให้ลูกฟาร์มได้นะครับที่สนใจจะเลี้ยงนกกระจอกเทศนะครับโทรมาติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สี่ เก้า เก้า หก หนึ่ง สี่นะครับผมก็ผมถ่ายเสร็จผมก็อัพลงในช่อง YouTube ของผมได้เลยนะครับผมจะไม่ตัดต่อครับทำไม่เป็นครับขี้เกียจทำด้วย <laughs> ก็จะใช้แบบภาพสดๆพูดออกไปเลยครับผมเราไม่ได้ไปตัดต่อตัดคิวตัดอะไรเยอะแยะหรอกครับผมเราก็ทำได้เท่าที่ทำได้เลยนะครับผม กินอะไรลูกขอดูหน่อย นี่ครับดู นี่ครับเศษใบบงใบไม้เขาก็จะกินนะครับผมเราก็ต้องเก็บออกครับผมเราก็ต้องเก็บออกอันไหนที่ว่า อ่า ใหญ่ๆก็ไม่ควรให้กินนะครับผมก็เด็กน้อยก็ยังว่านะครับผมเราก็ต้องดูแลเรื่องสุขภาพดูแลเรื่องการกินหน่อยนะครับผม ก็จะมีนกขาไม่สวยตัวหนึ่งครับผมนี่ นี่ครับผม นี่ก็น้องก็ขาเป๋ครับผมก็ จะขายตัวละพันอีกเหมือนเดิมแหละครับผมใครอยากได้ก็ติดต่อมา ให้เป็นตัวละพัน แต่ไม่ส่งนะครับมารับเอาที่สุรินทร์เลยนะครับผม ไม่มีเวลาจะจัดส่งแล้ว นี่ครับผมก็ เพื่อนๆสมาชิกท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้นะครับ เตรียมคอกให้พร้อมเลยนะครับผมประมาณวันที่ ยี่สิบห้า เราก็จะเริ่มจำหน่ายออกเลยนะครับ ชุดนี้ก็ จะมีแม่อยู่ประมาณ สิบสี่ สิบห้า ตัวนะครับผม แล้วก็จะมี พ่อมันก็จะมีตัวผู้ตัวเมียก็อยู่ประมาณอ่าประมาณสิบห้าคู่ครับผมก็ถ้ายังไงก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้นะครับ เราก็จะแบ่งกันกลายเป็นคู่เป็นคู่นะครับผม โอเคครับ JT ฟาร์มฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ